สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 21 กรกฎาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากลและทางไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ดาวพุธถอยหลังส่งผลให้ชาวกรกฎมีปัญหาในเรื่องการเดินทางที่ล่าช้า เกิดปัญหาอุปสรรคการเจรจาติดต่อสื่อสารที่เข้าใจแล้ว ไม่ตรงกันนะคะ มีการคลาดเคลื่อน บางท่านเนี่ยอาจจะมีเวลาคิดทบทวนเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เพื่อนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองในอนาคตให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย ดาวศุกร์เดินหน้าในวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมาทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีความสุขในครอบครัวและจิตใจตัวเองที่เพิ่มมากขึ้น ได้ออกไปเจอเพื่อนฝูง เข้าสังคม เกิดค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นตามมาด้วย แต่ถึงอย่างไรก็มีเกณฑ์ได้รับเงิน จากผู้ใหญ่หรือได้รับมรดกแบบไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดาวยูเรนัสเริ่มเดินหน้าแล้วส่งผลให้ชาวกรกฎได้เจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ แบบไม่ทันตั้งตัวจนส่งผลกระทบต่อรายได้ค่าใช้จ่ายของคุณได้เลย ขอให้ระมัดระวังและรอบคอบให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ มีไพ่แทนตัวเอง เป็นไพ่ Major Arcana มาใบแรกนะคะ เป็น Judgment นะคะ และไพ่ Major Arcana ใบอื่นๆก็คือ Hangman นะคะ ใบต่อมาก็เป็น Strength และใบสุดท้ายก็คือ The Moon นั่นเองนะคะ ทำให้บอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่ามีไพ่แทนประจำราศีคุณเข้ามาด้วยนะ คือ The Moon ด้วยลักษณะนิสัยแล้วก็คือเป็นนิสัยของดวงจันทร์ก็คืออารมณ์มานั่นเองนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎบอกได้เลยว่า เรื่องราวเรื่องการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนัก มีเรื่องให้เข้าไปควบคุมดูแล บริหารจัดการด้วยทักษะความสามารถที่จะต้องใช้ ความอดทนมากขึ้นนะคะ และชาวลัคนาราศีกรกฎเองในเดือนนี้เป็น Judgment เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวคุณอาจจะต้องไปเป็นกระบอกเสียงในเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่จะต้อง เข้าไปเป็นพรีเซนเตอร์ใช้ วาจาเจรจาสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยนะ อย่างที่บอกนะคะ ชาวลัคนากรกฎในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้รับโปรเจกต์ใหม่ สิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆนะคะ จากเป็นไพ่ Page of Wands นะ และยังมี Knight of Pentacles ด้วยนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ทักษะความสามารถบางอย่าง มาบริหารจัดการให้ดีนะคะ แบบสเตนนะ คุณจะเหนื่อยนะในเดือนนี้บอกได้เลยว่าเป็นที่รู้จักของวงสังคม ภาพลักษณ์ต้องไม่เสียนะคะ และแถมงานของคุณนะยังต้องใช้ทักษะฝีมือและความอดทนอย่างมากด้วยนะคะ เพราะมันเป็นไพ่แฮงแมน เพื่อนของคุณก็จะมีความเก่งกาจสามารถ แต่เขาก็จะไม่เข้ามาช่วยเหลือคุณมากในเดือนนี้นะคะ เขาก็จะมีภาระหน้าที่บางอย่างที่ จะต้องดูแลของเขาเช่นกันนะ ในเดือนนี้ก็เลยบอกว่า คุณก็จะมีเรื่องราวให้อึดอัดใจหน่อย ความรู้สึกที่จะทำให้คุณท้อถอยในเรื่องงานก็คือคำนินทาจากคนรอบข้างนั่นเอง นะคะ และความรู้สึกสภาวะอารมณ์ของคุณที่จะเป็นตัวขัดขวางทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จได้หรือไม่นะคะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะเห็นใจคนอื่น มากเกินไปนะคะ จน ทำให้ คุณเดือดร้อนด้วยตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะ ถามว่าในเดือนนี้การงานของคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมบอกได้เลยว่าจะผ่านไปด้วยได้ดีนะคะ ถ้าใครมีการคิดที่จะรันโปรเจกต์ใหม่ ในเดือนนี้ หรือว่าทำงานของคุณออกสู่สาธารณชน ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับดวงดาวด้วยนะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยคุณจะมีเรื่องราวอะไรให้ ต้องเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ดังนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้บอกได้เลยว่าการงานของคุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง มีคนให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ บริวารนะ แต่ถามว่าจะมีคนที่ลาออกจากงานไหม บอกได้เลยมีนะคะ มีนะ เพื่อนร่วมงานคุณจะยังอยู่แต่ลูกน้องของคุณจะออกไปนะคะ เพราะบางอย่างเขามีเรื่องที่ต้องให้ผจญภัยของตัวเขาเองนั่นเองนะคะ ในเรื่องการเงินเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎก็บอกได้ว่าเดือนนี้ของชาวกรกฎจะเริ่มดีขึ้นนะคะ คุณจะเริ่มมีลู่ทางใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ในการที่จะ ลงมือ สร้างผลงานสร้างเงินของคุณและสร้างรายได้ของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากความสามารถเฉพาะตัวของคุณนั่นเองอย่างที่บอกนะ สิ่งที่คุณสั่งสมประสบการณ์มาและคุณได้นำออกมาใช้ นะคะ จากความที่เป็น Hangman และ Judgment นะคะ ทุกคนเริ่มรู้จักตัวคุณมากขึ้น ออกสื่อสาธารณะยิ่งทำให้คุณได้เงินมากขึ้นนะคะ ผลงานของคุณมาจากสติปัญญา ความสามารถและ สิ่งที่เป็นทักษะเฉพาะตัวของคุณจริงๆนะคะ ที่จะสร้างรายได้ของคุณได้มากขึ้น เงินเดือนนี้ของคุณก็เลยบอกได้ว่า บริหารได้ดีและส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับคนในครอบครัว นั่นเองนะคะ ลูกบุตรบริวารนะ ยิ่งทำให้คุณใช้เงินง่ายขึ้นนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎด้วยความที่ตัวคุณมีลักษณะนิสัยที่เหมือนแม่ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะดูแลให้คนที่คุณรักโดยเฉพาะคนในครอบครัวของคุณสุขสบายก่อน ที่จะ ให้ผู้อื่นได้สุขสบายนะคะ ก็ถามว่าเดือนนี้เงินดีไหมก็บอกว่าดีได้เลยนะคะ สามารถทำช่องทางสื่อออนไลน์ได้อย่างที่บอกออกสื่อได้เลยค่ะ สร้างงานสร้างรายได้ ได้จากตรงนี้มากๆนะ ใครที่มีทักษะด้านภาษา นำมาใช้นะคะ และจะเกิดประโยชน์ หรือบางคนก็อาจจะทำช่องยูทูบเบอร์ขายอาหารขายความสามารถของคุณนะคะ ผ่านทาง สื่อโซเชียลแบบ อะไรนอกจาก YouTube แล้วก็จะเป็นพวก Lazada GrabFood Line Man แบบนี้นะคะ ที่จะทำให้คุณนะสร้างรายได้ได้มากขึ้นนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎบอกได้เลยว่าทำไปเลยค่ะ เริ่มดีแล้วก็ขอให้อยู่ใน งบประมาณที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นั่นเองนะคะ หากใครคิดที่จะเริ่มสอนออนไลน์ เดือนนี้ก็เป็นงานที่ดีนะคะ ที่คุณมีสิทธิ์ที่จะเริ่มสอนได้ ถามว่าจะมีคู่หูมาทำด้วยไหมในเดือนนี้ก็ อาจจะยังไม่ได้มีมา ช่วยมากนักนะคะ เขาจะช่วยได้ไม่มากนัก และตัวคุณต้องใช้ทักษะความสามารถของตัวคุณก่อน นั่นเองนะ ส่วนในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้ก็ให้ วังสภาวะเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายนะคะ จากการที่พักผ่อนไม่เพียงพอกินอาหารน้อยนะ กินไม่เป็นเวลาจนทำให้เกิดโรคกระเพาะสารอาหารไม่ครบถ้วน การเจ็บคอ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหลอดเสียงนะคะ ความคิดมากที่ทำให้คุณนอนไม่หลับจนทำให้ร่างกายแปรปรวนนั่นเองนะ ก็ขอให้ จัดการเคลียร์หน้าบ้าน ของคุณนะคะ ถ้าเกิดมีน้ำรั่วน้ำไหลมีกลิ่นอับก็ ขอให้จัดการให้มัน สะอาดเรียบร้อย แล้วก็จะได้มีการซ่อมแซมในเรื่องเงินให้คุณเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็บอกได้ว่าคนโสดนะจะมี คนเข้ามา พูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะ ให้ความสนใจกับตัวคุณ ทั้งนี้ถามว่าคนโสดจะเจอคนผู้นี้ได้จากไหนบอกได้เลยว่าทางช่องทางออนไลน์นะคะ และอีกอย่างคุณก็จะมีการระวังตัวมากขึ้น คุณก็เลยทำให้แบบว่าไม่ได้เปิดใจกับเขามากนักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคุณกลัวว่าถ้าเกิดคุณเปิดใจไปปุ๊บเนี่ย เขาจะทำให้คุณผิดหวังแบบใดในอดีตมาก่อนหรือเปล่านั่นเองนะ มีขอบเขตของคุณ ทำให้คุณไม่กล้า ด้วยความกลัวบางอย่างของคุณจากไพ่เดอะมูนนี่นะคะ จากอดีตที่ไม่ค่อยดีเรื่องความรักเนาะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะลองคุยดูคุยเล่นๆคุยแบบ ถือว่าศึกษาเพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคนก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้นะคะบอกได้ว่า ในเดือนนี้ คุณจะเริ่มมาตกผลึก ว่าตัวคุณต้องการความรักในรูปแบบนี้จริงๆหรือเปล่านั่นเอง ถามว่าความสัมพันธ์จะ ตัดสินใจแล้วก็พัฒนาไปได้เลยไหมบอกได้เลยว่า ยังนะคะแต่ตัวคุณน่ะจะตกผลึกได้ด้วยตัวเองว่า ความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกหรืออยู่ในจุดที่มันไม่ชัดเจนแบบนี้เนี่ย คุณจะเอายังไงนะคะ คุณจะโอเคไหมตัวคุณจะกระจ่างได้ในจิตใจของตัวคุณเอง นะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในรูปแบบไหนเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ฟังเสียงจิตใจคุณไว้เยอะๆค่ะ ถ้าคนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยู่กับเขาแล้ว คุณคุยกับเขาแล้วเขามีพฤติกรรมที่ให้ ความชัดเจนกับคุณมากขึ้น คนคนนี้ก็จะเป็นคู่ของคุณแต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าคุยไปเรื่อยๆแล้วมันมีบางอย่างที่ยังไม่คลิกกัน ยัง ไม่โดนหรือมีเรื่องอะไรที่เป็นสัญชาตญาณเซนส์บางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่โอเคกับคนคนนี้ก็ขอให้เชื่อสัญชาตญาณของคุณเข้าไปนะคะแล้วทุกอย่างจะ มีความสุขในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้คุณจะตกผลึกได้ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎก็บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ขยับขยายความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะคะไปจากที่เป็นแฟนกันก็จะพัฒนากันขึ้นมา ถึงขั้นแต่งงานนะคะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณพร้อมที่จะ พัฒนาไปถึงขั้นมีครอบครัวลงหลักปักฐานกับคนคนนี้แล้วนะตัดสินใจมั่นหมายนะคะเพื่อที่จะทำให้ พัฒนาความสัมพันธ์ไปมากขึ้นลงตัวกันมากขึ้นและอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าในเดือนนี้มันมีความสัมพันธ์ที่ ต้องการเอาชนะกันต้องการที่จะ คะคานกันหรือระแวงว่าคนคนนี้เขามี คนอื่นนะบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณนะก็จะ เลือกที่จะเดินจากไปจากความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะถามว่าคุณจะออกไปได้หรือยัง มันเหมือนกับว่าคุณนะอยากจะออกไปแล้วนะคะเนี่ยแต่คุณก็ยังแบบไม่พร้อม นะคุณลังเลอยู่ว่าสรุปแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่โอเคสำหรับคุณจริงหรือเปล่าถ้าเกิดคุณที่จะแต่งงานพัฒนาความสัมพันธ์ต่อเขาต่อไปตัวคุณมองเป้าหมายในอนาคตมากกว่าปกตินะคะคุณกลัวว่าถ้าเกิดคุณแต่งงานมีลูกมาแล้วปุ๊บเนี่ย จะไม่สามารถดูแลครอบครัวได้ด้วยดีนะหรือคนคนนี้ยังไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ของคุณได้จริงๆคุณก็จะ เลือกที่จะไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นนั้นไม่ว่าจะเจรจาต่อรองอย่างไรก็ คือสิ่งที่เป็นผลดีกับตัวคุณทั้งนั้นนะคะหากใครที่มีครอบครัวแล้วอยากได้บุตรในเดือนนี้บอกได้เลยว่า คุณจะมีบุตรเข้ามานะคะมีโซ่ทองคล้องใจเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง คนนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้ดีนะ จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีกรกฎคุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยนน่ารักและอ่อนหวานในตัวเอง ดังนั้นแล้วนะคะ คุณใช้ความสามารถตรงนี้ เป็นจุดที่ดึงความสนใจคนรักของคุณ ความรักของคุณให้ยั่งยืนดีกว่านะคะ เรามาดูกันว่าทางด้าน จักรวาลนะคะ ต้องการมอบพรอะไรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้าง นะคะ ใบแรกนะคะเป็นพรแห่งความเป็นธรรมดานะคะ คุณจะเข้าใจได้ว่าในความปกติสุขของชีวิตเนี่ยทุกอย่างคือ สิ่งที่เป็นธรรมดา ไม่ว่าคุณจะเคยอยู่ในตำแหน่งรูปแบบไหนก็ตาม สุดท้ายคุณก็กลับมาอยู่ในการใช้ชีวิตธรรมดา ว่า คุณจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขได้ในแต่ละวัน นะคะ ชีวิตจำเป็นไหมที่จะต้องดิ้นรนไปถึงขั้นที่อยู่ในตำแหน่งที่บริหาร มีหน้ามีตา แต่ชีวิตไม่มีความสุข หรือจริงๆแล้ว ความเป็นธรรมดาจริงๆในชีวิตของคุณก็คือ กินอิ่มนอนหลับอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่น นั่นเอง นะคะ พรต่อมาก็คือพลังแห่งขุนเขานะคะ ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ มีความสุขได้นะคะ เพราะว่าพรแห่งขุนเขาเนี่ยคือความมั่นคง ความหนักแน่น ความรักที่บริสุทธิ์และพร้อมที่จะปกป้อง ทุกๆสิ่งด้วยความแข็งแกร่งของตัวของเขานั่นเอง นะคะ โอบกอดด้วยหายใจแห่งการที่จะกล้าเป็นผู้ปกป้องและแบ่งปันความรักให้กับคนรอบข้าง ได้อย่างมั่นคงนะคะ และใบสุดท้ายก็คือ พรแห่งดวงดาวนะคะ ดาวจันทร์ ดวงจันทร์ ซึ่งก็คือดาวประจำตัวคุณก็คือดวงดาวดวงหนึ่ง เหมือนกันเพียงแต่เป็นดวงที่ใหญ่ขึ้นทำให้มีแสงสว่างที่เยอะขึ้น ดังนั้นแล้วเมื่อคุณมีเวลานะคะ ก็ลองออกไปมองดวงดาวไปชมพระจันทร์ดู หรือ อยู่ใน สถานที่ที่เงียบสงบเป็นธรรมชาติ และใช้ชีวิตธรรมดาอยู่ในรูปแบบที่เหมือนให้ ดาวอวยพรส่องแสงจักรวาลส่องแสงถึงคุณ และทำตัวให้เป็น ดวงดาวที่สดใสมอบพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นและคนที่คุณรักที่อยู่รอบข้างตัวคุณนั่นเอง นะคะ เรามาดูกันว่าทางด้านไพ่บำบัดการเงินนะคะ ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้างนะคะ ใบแรกนะคะ ต้องรักตัวเองให้เป็นนะคะ อย่าทำร้ายตัวเองนะ เพราะการที่คุณรักตัวเองเป็นเงินของคุณจะกลับมาอยู่ ด้วยตัวของคุณเองนะ ถ้าเกิดคุณทำร้ายตัวเอง เงินของคุณก็จะไม่อยู่กับคุณนะคะ เงินเขามีความสุขมีคุณค่า ดังนั้นแล้วเนี่ย เมื่อคุณเห็นค่าตัวเองรักตัวเองได้เมื่อไหร่ เงินถึงจะอยู่กับคุณ เชื่อมั่นนะคะ ว่าตัวคุณเป็นคนที่ดีและคุณรักตัวเองได้ดีเสมอ และใบต่อมานะคะ หากคุณมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่หรือว่า เจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม อย่าทำตัววนลูปพฤติกรรมอะไรเดิมๆที่คุณเคยทำตัดมันทิ้งนะคะ และเริ่มค้นหาทางออกที่ดีสำหรับตัวคุณจะดีกว่า แล้วทุกอย่างจะสามารถแก้ไขได้ในเรื่องการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะ หรือเรื่องราวไหนๆนะคะ อย่าคิดวนลูปนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ความเชื่อฝังรากนะคะ ถ้าคุณเชื่ออะไรที่เป็นการฝังรากว่าตัวคุณเป็นคนที่ไม่ดี เงินของคุณไม่โอเค คุณเป็นคนที่จน คุณเป็นคนที่มีสถานะที่ไม่สามารถที่จะ ดูแลรักษาเงินได้ ฉันคู่ควรที่จะอยู่ในแค่นี้ คุณก็จะอยู่ในแค่นี้ จงแก้ความเชื่อฝังรากที่เรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรัก สุขภาพ ครอบครัว ก็ขอให้แก้ไขความเชื่อฝังรากลึกนี้ เพราะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่สามารถดูแลทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในเรื่องการเงินก็ตามนะคะ คุณมีสิ่งที่ดีๆ ให้ตัวเองได้เสมอ ยังไงก็ขอขอบคุณชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านที่คอยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอ ออกคลิปดีๆ ให้ทุกๆคนได้ฟังกัน ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีความสุขมากๆ มีความเป็นธรรมดาในชีวิต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ